ก็ฮูเนี่ยมันจะมีมันจะต้องไปเป็นคู่นะมันจะต้องไปเป็นคู่
อ่ามาเป็นคู่เบอร์ก็ได้เบอร์เดียวกันใช่ไหมอาจารย์
อยากจะให้เขาจัดเบอร์ให้เป็นเบอร์เดียวกันให้หมด
อ่าจะเป็นเบอร์
ได้เลย
อ่าให้
เดียวกัน
ได้เลยค่ะ
เป็นเบอร์เดียวกันมันจะได้ไม่สลับไป
อืมครับ
ค่ะ
ให้เป็นเบอร์เดียวกัน
ได้
อันนี้ก็ผืนเนี้ยคู่นี้ก็คือให้ไว้ติดบ้านเท่านั้นพกติดตัวได้ไหมอาจารย์
ติดตัวไม่ได้
ติดตัว
ติดตัวไม่ได้
ติดบ้านอย่างเดียว
ไม่ได้อ่าพก
ใช่ไหมบอกไว้ก่อนนะติดตัวไม่ได้นะคะ
ติดตัวไม่ได้
แต่อันเนี้ยมันดีตรงที่มันติดชั้นไหนก็ได้อ่ามังกรฟ้าน้ำมันชั้นล่างอย่างเดียว
ใช่ใช่เพราะ เพราะสมาชิกหลายท่านแหละเขาต้องแบบ
ขอติดตัวด้วย
เออติดตัวได้ไหม
ติดบ้านด้วยติดตัวด้วย
มีเพียงแค่มีในบ้านก็ได้ใส่กรอบก็ได้ไม่ใส่กรอบก็ได้ด้วยนะคุณเนี่ย
ไอ้คู่นี้เหรออ๋อ
อ๋อ
อ่า
ถ้าบ้านไหนไม่มีพื้นที่ก็แค่วางบนพานอะไรมันก็ได้
เอาไปวาง
ใช่ใส่กรอบก็ได้ไม่ใส่กรอบก็ได้
แล้วถ้าเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์ก็คือด้าน
อ๋อ ติดตรงไหนอาจารย์
เหมือนกัน
ระเบียง
หน้าระเบียง
ระเบียง
คือถ้าจะติดก็ติดข้างในต้องติด
โซน
ข้างใน
ภายใน
โซนใกล้ๆระเบียงเพราะ
ระเบียง
อ่า
ระเบียงเป็นหน้าบ้านอ๋อ
ได้ค่ะ
แต่ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้
อืม
อ๋อแต่ขอให้มี
แต่ห้ามพกติดตัวเท่านั้น
แต่ขอให้มี พกติดตัวนี่ห้ามเลย
โอเค
ห้ามเลยอ๋อ
เพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพไม่ดีเรื่องกระดูก
อ๋
อ๋อ
อ่ามันเหมือนกับมันดึงพลังงานอิมเข้าหาตลอดเวลา
อ อืม
อ่า
ได้
อันนี้ก็ปกติถ้าเป็นเขียนมือก็โหดอยู่แล้วนะพอมันเป็นพิมพ์เนี่ย
ใช่
โหดกว่า
แล้วก็
โคตรกว่า
มันห้าคือมันทำสีครบ
สีด้วย
ใช่
ตาม
อ่า
ทำสี
สีเลย
นี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง
ด้วยทำสีด้วย
อ่าตามแล้วมันก็ผืนใหญ่ด้วย
ทำสวยเลยสี ใช่ใหญ่มาก
โอ้ผืนใหญ่มาก
อ่า ซึ่งปกติถ้าขายเนี่ยถ้าจำหน่ายผืนละห้าพันยังไม่คุ้มเลยนะ
ใช่
ก็ไม่เคยทำ
อ่าผืนละห้า
ถูก
สีอ่ะ
พันยังไม่
ถูก
อันนี้เป็นผืนแรก
คุ้มเลย
ถูก
มั้งที่จะทำสีอะ
ใช่ใช่ผืนแรก
อ่าอันนี้เป็นผืนแรกเลยเป็น
ที่
ใช่ค่ะ
ผืนแรกที่ทำสี
ทำสีอ่ะเออ
แล้วก็ไม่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 ใส่กรอบให้นะไม่ใส่กรอบสีทองให้นะเพราะว่าแตกแน่นอน
เราก็ถือเป็นเทปศักราชปีใหม่จีนนะ
ค่ะ
อ่า
เราก็เลยไลฟ์ด้วย
อ่า
แล้วก็อัดรายการด้วยในเทปนี้
ครับ
อ่าฮูนี่เราให้เช่าอยู่ที่คู่ละสามพัน
โอ้โหถูกมาก
ตายแล้ว
อ่าให้ดูอีกที
ตายแล้ว
อ่าคู่ละสามพัน
คู่ละนะครับ
คู่ละนะคะได้คู่ละนะ
คู่ละสามพันบาท
อ่าได้คู่นะคะ
สมควรได้เสียอิบเอียงก็ผืนละสามพันแล้วอันนี้ได้เป็นคู่นะครับ
ใช่แล้ว
อันนี้คู่
อันนี้
คู่ละสามพัน
ละสามพัน
อันนี้มีประทับตาไหมคะอาจารย์
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเพราะมันลงสี
ไม่มีไม่มี
อืม โอเค
ใช้อย่างนี้ได้เลยใช่ไหมอาจารย์ไม่ต้อง
ได้ค่ะ
ได้เลย
ประทับตาอ่า
อย่างนี้ไปค่ะอ๋ออย่างนี้ใช้ได้เลย
อืม
ได้เลยใช้ได้เลย
แล้วต้องมีวิธีไหว้วิธีบูชาไหมคะ
ไม่จำเป็น
ไม่ต้องด้วย
ไม่ไม่ต้องด้วยอ่
ไม่ต้องทำอะ
โอเค
า
ไรทั้งนั้น
อ่า
โอเค
อืม
โอเค
ได้ค่ะ
ได้
อันนี้ก็ เป็นศักราชของเทปนี้นะให้บูชาที่ ชุดละ สามพัน บาท
จ้ะ
อืม
ได้สองผืน
อืม
และและเลขเราจะบังคับให้เขาไปเลือกให้เลขเหมือนกัน
อ่าได้ได้เป็นคู่เลข
ได้เลย
อ่าเดี๋ยวให้ลูกน้องนั่งเลือกเลขให้เหมือนกัน
เดียวกัน ครับ
ค่ะ
ก็ ไม่อยากไลฟ์เยอะไลฟ์เยอะเดี๋ยวไม่มีให้แล้ว
อืม ครับ
อ่าก็ไหนๆก็ไลฟ์สดแล้วทุกคนก็จะได้เช่าได้เลย
อืม